สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ประเภท Mesh Wi-Fi ใครที่ยังพบกับปัญหาเล่น INTENET ช้า อืด ดู YouTube ก็กระตุก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปกับ NETGEAR Orbi รุ่น RBK23 Mesh Wi-Fi เป็น AC 2200 Tri-band โดยมาพร้อมกันทั้งหมด 3 ตัว เพียงแค่กดปุ่มเดียว สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งบ้านชั้น 1 และชั้น 2 ของบ้าน โดยควบคุมพื้นที่ทั้งหมด 6,000 ตารางฟุต พร้อมกับรองรับการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน NETGEAR Orbi ทั้งนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Beamforming กับ MIMO ต่อไปเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะคะ 1. เสียบปลั๊กอุปกรณ์ให้เรียบร้อย 2. เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi เข้ากับตัวอุปกรณ์ ข้อมูลจะอยู่ใต้ตัวอุปกรณ์ 3. เปิดเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นพิมพ์ IP 192.168.1.1 จากนั้นกด Next ไปเรื่อย 4. จากเลือก No จากนั้นกด Next แล้วก็ Next จากนั้นกด Skip 5. ตั้งค่ารหัสผ่านตัวอุปกรณ์พร้อมกับกรอกข้อมูลส่วนตัว จากนั้นกด Next 6. เราสามารถตั้งชื่อ Wi-Fi กับรหัส Wi-Fi ได้จากตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วกด Next เป็นอันเสร็จ 7. จากนั้นเสียบสาย INTENET เข้ากับตัวอุปกรณ์ในช่องสีเหลืองเท่านั้น เราก็สามารถเล่น INTENET ได้แล้วนะคะ ต่อไปเรามาทดสอบความเร็ว INTENET กันเลยค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-419-0555 หรือ www.facebook.com/kingit.network หรือแอดไลน์มาที่ @kingit การรับประกันสินค้าตัวจริงต้องวอยคิงเท่านั้นนะคะ